ก็จิ return พร้อมเพื่อนใหม่ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาสุ่มที่นี่ได้เลยนะฮะ สีสันมากมายน่าแลกจริงๆเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ และตู้สุ่มใหม่หน่วยล่าจารชนอะไรสักอย่างเลยนะครับ สามารถมาสุ่มได้ที่ตู้ Diamond Royale ได้เลยนะครับ ได้มีชุดกอโรโยมาใหม่อีกด้วยนะครับ ชุดผู้หญิงลวดลายบงกฎนะฮะ ก็สามารถมาสุ่มได้สำหรับสายฟรีได้เลยนะครับผม ผู้รอดชีวิตคนใหม่โนโทล่าหรือว่าโนโทลานะฮะ ซิงนักบิดหรือว่าตัวละครใหม่นั่นเองนะครับ ซื้อได้แล้ววันนี้จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะฮะสำหรับช่วงโปรโมชั่นนะฮะ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ล็อกอินให้สุดแล้วหยุดที่รักนะฮะ กดเข้าไปครับ สิบสี่ วันล็อกอินให้สุดแล้วหยุดที่รักนะฮะ ระยะเวลากิจกรรม สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ล็อกอินวันแรกก็กดรับเลยนะฮะ แล้วเมื่อเราเก็บหัวใจตรงนี้ได้ครบตามกำหนดก็สามารถนำหัวใจมาแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะฮะ ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เอาละคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเริ่มกับตัวละครโนโทรานะฮะ หรือว่าตัวละครใหม่นั่นเองนะครับ ความสามารถของเธอก็คือเมื่ออยู่ในพาหนะหรือว่าบนรถนั่นเองนะครับ จะฟื้นฟูเลือด ห้า หน่วยทุกๆ สี่จุดห้า วินาทีเป็นระยะเวลา สองร้อย วินาทีนะครับ อันนี้เฉพาะเลเวลหนึ่งนะฮะ ส่วนเลเวลหกหรือว่าเลเวลสูงสุดนั่นเองนะครับ เมื่ออยู่บนรถพาหนะจะฟื้นฟูเลือด ห้า หน่วยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไอ้ทุกๆวินาทีเนี่ยจะลดลงนะครับเป็น สอง วินะฮะ จาก สี่จุดห้า วิเป็น สอง วินะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้เลือดของผมอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ และผมจะวิ่งไปขึ้นรถนะฮะ แล้วก็รอสักพักนะครับ เลือดจะเพิ่มขึ้นทีละ ห้า หน่วยนะครับ ยิ่งเลเวลตัวละครเยอะมันยิ่งจะเพิ่มเร็วนะฮะ ตอนนี้ตัวละครผมเลเวลน้อยนะครับ ก็เลยเพิ่มช้านะครับ ไม่ได้เพิ่มให้ตัวเองเท่านั้นนะครับ เพิ่มให้เพื่อนร่วมทีมเช่นกันนะฮะ เฉพาะคนที่อยู่บนรถเท่านั้นนะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะเอา skill ของตัวละครโนโทล่าไปไต่แรงค์ฮีโรอิคนะฮะ ผมจะเล่นสายนอกวงและขอบวงนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราไปดู combo skill ตัวละครกันก่อนเลยนะฮะ ตัวแรกนะครับผมจะเอา skill ของเอล็อกไปก่อนนะฮะ ตัวที่สอง skill ของโนโทล่าครับ ตัวที่สามแม็กซิมฮะ ส่วนตัวที่สี่แคลรี่ครับ จริงๆเนี่ยตัวที่สี่ไม่ต้องเอาแคลรี่ไปก็ได้นะครับ เอาตัวอื่นก็ได้นะฮะ เอามิชา ฟอร์ด หรือว่าโฮโดรมาก็ได้นะฮะ ขอย้ำนะครับ แผนนี้เป็นแผนนอกวงและขอบวงนะฮะ ผมอยู่ Diamond สองนะครับ ส่วนน้องผมอยู่ rank ฮีโรอิกนะฮะ ผมจะให้น้องผมเนี่ยดึง rank ฮีโรอิกมานะฮะ เพื่อให้คลิปมันออกมาทางสถานการณ์ rank แดงจริงๆนะฮะ เอาละรอบนี้ผมสุ่มได้เกาะสวรรค์นะฮะ เลือกลงตามใจชอบนะครับ ขอแค่มีรถ มีที่ฟาร์ม แล้วก็ไม่มีคนลงนะฮะ ส่วนผมผมเลือกที่จะไปเคปทาวน์นะครับ ลงแล้วไปไม่ถึงก็คงต้องวิ่งไปนะครับ ถ้ามีคนเปิดจุดแบบนี้เราเลือกที่จะสู้กับเขาก็ได้ หรือว่าเราจะหลีกเลี่ยงก็ได้นะฮะ เอาครับมุ่งหน้าไปเคปทาวน์ต่อนะฮะ พอเราถึงจุดที่เราคิดว่าเราจะมาแล้วเนี่ย แล้วก็ฟาร์มหารถแล้วก็หายานะครับ เพื่อที่จะเล่นนอกหมอกนะครับ ถ้าหากว่าเราฟาร์มจะเจอคนอย่างเงี้ย เราเลือกที่จะหลีกเลี่ยงได้ หรือว่าจะสู้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะฮะ แต่จุดหมายของเราก็ยังเหมือนเดิมนะฮะหารถแล้วก็หายานะครับแต่ตอนนี้วงที่หนึ่งมาแล้วนะครับผมก็จะอยู่นอกวงต่อไปนะฮะ ผมอยู่ที่นี่จนวงมาเลยนะฮะก็หายาเยอะๆแล้วก็หารถนะครับ ถ้าหากว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับก็จุกแบบสุดใจเลยนะครับ
I got a kill.
ถ้าหากว่าเราไม่ได้เจอแบบเมื่อกี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับต่อไปก็หารถต่อไปนะครับ เอาละครับผมโชคดีครับผมได้รถสปอร์ตนะฮะ พอเราขึ้นรถเนี่ย skill ของโนทล่าจะทำงานนะครับเพิ่มเลือดทีละห้าหน่วยนะครับในภาย สองสาม วิตาม level skill ตัวละครของเรานะครับ ถ้าเราเอา skill ของอารกมาด้วยเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับจะได้ฮิวเลือดให้เพื่อนได้ด้วยนะฮะผมก็คงอยู่นอกวงต่อไปนะฮะ ในเชิงที่แบบว่ากล่องยาเราเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็อยู่นอกวงแบบยาวๆได้เลยนะฮะแต่ถ้าเรายาน้อยนะฮะเราก็ขี่รถไปฟาร์มต่อได้เลยนะครับ ผมก็จะพันยาแล้วก็ใช้ skill อารกวนๆไปนะฮะเพราะว่ายาเราเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราพร้อมเดินทางที่จะเข้าวงนะฮะเราก็ไปกันเลยครับ เกือบลืมบอกนะครับมีเห็ดกินเห็ดได้เลยนะฮะเพื่อจับให้วงกินเราแรงนะครับ ก็เข้าวงที่สามที่เรียบร้อยนะครับต่อไปก็หาที่ปลอดภัยนะฮะแล้วก็ทุกคนสังเกตที่เลือดผมนะฮะเลือดผมจะเพิ่มทีละห้าหน่วยนะครับเมื่อผมอยู่บนรถนะฮะ จอดรถไว้ที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็หาจุดแคมป์ที่คิดว่าไม่มีคนนะฮะ พูดง่ายๆคือแคมป์รอวงนั่นเองนะครับ ต่อไปก็รอจังหวะเข้าวงนะครับผมจะขี่รถเข้าวงนะฮะ จากนั้นก็หาที่ปลอดภัยที่คิดว่าตัวเองรอดต่อไปนะครับที่เหลือก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละบุคคลนะฮะ ผมสุ่มได้เกาะสวรรค์อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเดินเกมอีกแบบหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะเลือกที่ลงที่มีรถแล้วก็มีคนลงน้อยนะฮะ ลงในจุดที่คิดว่าไม่มีคนนั่นแหละครับ นั่นแหละฮะคือจุดที่เราต้องลงครับ โอเคครับ ผมเลือกที่จะลงโรงสีนะครับ ดูเรดาร์ด้วยนะครับว่ามีคนตามมาหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ปรึกษาเพื่อนด้วยว่าเราจะบวกหรือว่าเราจะถอยห่างนะครับ ต้องปรึกษาเพื่อนด้วยนะฮะ ผมตัดสินใจกับน้องผมแล้วว่าจะบวกนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองในต้นเกมนะครับ ก็หลีกเลี่ยงได้นะฮะ ถ้าหากว่ามั่นใจว่าสู้ได้ก็สู้นะฮะ อย่างที่บอกครับ ถ้ามั่นใจว่าสู้ได้ก็สู้ ถ้าไม่มั่นใจว่าสู้ไม่ได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ ต่อไปก็ฟาร์มรอวงแล้วก็หารถนะครับ โอเคครับ ผมได้รถแล้วนะฮะเพื่อจะใช้ skill ของโนโทล่านะครับ ที่เหลือก็ฟาร์มรอวงที่หนึ่งนะครับ วงที่หนึ่งก็ได้มาแล้วนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนฮะ เราก็ฟาร์มเอาเลือดต่อไปนะฮะ
เจ็ดเก้าสอง
รอให้วงที่หนึ่งปิดแล้วก็รอวงที่สองเปิดนะครับ หากว่าเราฟาร์มอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทางนะฮะ ผมจะอยู่ขอบวงและนอกวงสลับกันไปนะฮะ ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ มุ่งหน้าเข้าวงที่สองต่อไปนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวละครของโนโทล่าฮิวเลือดให้เราทุกๆไม่เกินห้าวิอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็จะขี่ตามวงไปเรื่อยๆนะฮะ จะเข้าวงออกวงก็แล้วแต่เรานะครับ เพราะว่าเรามี skill ของโนโทล่าคอยเพิ่มเลือดให้เราอยู่นะครับ เจอรถสปอร์ตเอาสปอร์ตนะฮะ เพราะว่ารถสปอร์ตเนี่ยมันขี่เร็วกว่าคันอื่นๆนะครับ ใครได้ต้นเกมเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ผมก็จะเข้าวงออกวงไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วแต่สไตล์ของผู้เล่นเลยนะครับ ตราบใดที่เรายังอยู่บนรถ skill ของโนโทล่าก็ทำงานอยู่นะฮะ ต่อไปผมก็จะฟาร์มหายานอกวงนะฮะ เพื่อจะรอเข้าวงที่สามอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคฮะ ถ้าวงเริ่มเจ็บแล้วเนี่ย เราก็ต้องขี่เข้าวงแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่ต่อเนี่ยก็มีสิทธิ์ตายได้นะฮะ มุ่งหน้าเข้าวงที่สามนะครับ และ skill ของโนโทล่าก็ยังทำงานอยู่นะฮะ ผมก็จะอยู่ขอบวงตลอดนะครับเพราะว่าผมมีรถนะครับถ้าผมขี่รถไปกลางวงเนี่ยมีโอกาสโดนยิงค่อนข้างสูงนะครับก็เลยขี่รถอยู่ขอบวงนะฮะ หรือว่าเราจะมาดักวงก็ได้นะครับเพราะว่าเราอยู่ขอบวงก็มีคนบางส่วนที่ยังไม่เข้าวงเช่นกันนะครับ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าเมื่อผมอยู่นอกวงเนี่ยเลือดจะลดใช่ไหมครับต่อไปผมก็จะไปขึ้นรถนะครับเพื่อจะฮิวเลือดแล้วก็ขี่ขอบขอบวงนะครับ แล้วก็เราต้องอยู่จุดที่คิดว่าเราเก็บรถแบบปลอดภัยนะครับเพื่อไม่ให้ผู้ต่อสู้ยิงรถเรานะฮะต่อจากนี้ก็รอวงนะครับ วงก็เริ่มจะบีบแล้วนะครับต่อไปผมก็จะใช้รถที่จะเข้าวงต่อไปนะฮะหรือว่าหาจุดที่คิดว่าเราปลอดภัยก็ได้นะครับ ต่อไปผมก็รอคู่ต่อสู้ฆ่ากันเสร็จนะครับผมก็จะไม่เข้าไปยุ่งนะฮะ ผมรอจนวงมาแล้วนะฮะต่อไปผมก็จะขี่รถเข้าไปในวงต่อไปอีกนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าเราจะรอดหรือไม่รอดนะฮะก็เลือกที่ลงให้ดีนะครับ
ผมว่าพี่ไม่รอด เราเทียบตัว สาม